ความรักของฉันก็คือถั่วฝักยาวที่อยู่ในกะเพรานั่นล่ะ ต่อให้มันสิหลายกว่าหมู แต่เธอก็เลือกที่จะเขี่ยถิ้มอยู่ดี เว้ย <laughs> สิไปเอาเงินทางใดมาเปย์เขา ขนาดไข่ยังดาวอยู่ เว้ย <laughs> ได้บ่ได้บ่ <laughs> สวัสดีจ้าทุกคน ได้อิหยังกินกันน้อจ้าตอนแลง มื้อนี้น้องก็มีกะเพราเครื่องในไข่ดาวมาฝากเด้อจ้า สูตรทำกะเพรายังไงให้เครื่องในนุ่มแล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวนะคะ ผัดออกมาจะนุ่มเด้งเลยค่ะทุกคน เคล็ดลับก็คือนี่เลยจ้า น้องหมักเครื่องในใส่กับนมสดเด้อจ้า แล้วก็ใส่รสดีนิดหน่อยนะคะ นี่คลุกๆให้เข้ากันหมักไว้สักพักนะคะทุกคน นี่เลยฉ่ำๆแบบนี้เลยค่ะ พอหมักเสร็จแล้วก็ไปทอดไข่ดาวรอเลยจ้า วันนี้เป็นไข่ห้าดาวนะคะทุกคน ดาวพร้อมกันห้าฟองเลยเว้ย <laughs> คุณถาปณีคะที่คุณดาวพร้อมกันห้าฟองเพื่อความสะดวกและรวดเร็วใช่ไหมคะ อ๋อเปล่าค่ะ ดิฉันขี้เกียจค่ะ <laughs> นี่คือไข่ดาวแบบมาสเตอร์เชฟเว้ย ได้บ่ได้บ่ <laughs> มาเว้าเรื่องผัดกะเพรากันเนาะจ้า น้องแพ้เขาตั้งแต่น้องมักกินผัดกะเพราใส่ถั่วแล้ว <laughs> ในนี้มีใครอยู่ทีมผัดกะเพราใส่ถั่วบ้างคะทุกคน <laughs> อันนี้ก็เป็นความชอบส่วนบุคคลเนาะจ้ะ เราบ่ว่ากันเนาะค่ะทุกคน ผู้ใดมักแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นบ่มีผิดมีถูกจ้า แต่น้องก็รู้อยู่ว่าสูตรต้นตำรับของผัดกะเพราอีหลีก็คือมีแค่ใบกะเพรากับเนื้อสัตว์เด้อจ้ะ แต่อันนี้น้องชอบกินผักนะคะทุกคน ก็เลยเติมถั่วลงไปนะคะ บางทีก็ใส่ฮอดหอมใหญ่แล้วก็ข้าวโพดอ่อนเด้อจ้า บางเทื่อก็ใส่เห็ดลงไปนำนิดหน่อย <laughs> จักผัดกะเพราแนวใดบุนี่ เรียกได้ว่าเป็นเมนูผัดผักใส่ใบกะเพราก็ได้นะคะทุกคน <laughs> บางสูตรก็ผัดใส่พริกแห้งแล้วก็เหยาะซีอิ๊วดำนิดหน่อยนะคะ เขาเรียกว่ากะเพราโจรใช่ไหม แบบผัดแบบเผ็ดๆเผ็ดๆเลยอะค่ะทุกคน แต่อันนี้น้องก็จะผัดให้เป็นน้ำขลุกขลิกนิดหน่อยเพื่อที่จะเอาไปราดกับข้าวเด้อจ้า น้องมีความรู้สึกว่ามันแซ่บจ้าทุกคนจ๋า เวลาเอาน้ำผัดมันๆราดกับข้าวคือมันดีงามมากค่ะทุกคน ทุกคนสังเกตเห็นไหมคะว่าเครื่องในที่เราเอาหมักกับนมสดไว้เขาจะมีความฉ่ำนะคะทุกคนนี่ เวลาน้องเฮ็ดเมนูเครื่องในไก่ทอดกระเทียมหรือว่าเฮ็ดเมนูตับหมูทอดกระเทียมน้องก็จะเอาหมักกับนมแบบนี้จ้า พอเราเอาออกมาทอดเครื่องในของเราก็จะมีความนุ่มไม่แข็งไม่เหนียวนะคะทุกคน บ่เชื่อลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า การปรุงรสก็ง่ายๆเลยนะคะทุกคน เหมือนเราปรุงรสทั่วไปเลยค่ะ ใส่น้ำมันหอย น้ำปลารสดี น้ำตาล ซอสฝาเขียวนิดหน่อยนะคะทุกคน ออกมาก็อร่อยเลยจ้า โตเครื่องในเองก็จะบ่มีความคาวเลยเด้อจ้าทุกคนจ๋า ถ้าจะคาวก็คาวเดียวเท่านั้นล่ะจ้า คาวเดียวหมดค่ะ จริงๆแล้วส่วนตัวน้องมองว่าการเฮ็ดกับข้าวมันบ่มีสูตรตายตัวดอกจ้าทุกคนจ๋า แซ่บไผแซ่บมันเนาะจ้า ชินรสชาติของไผของมัน ผู้ใดกินแบบใดดู๋ก็จะมองว่าแบบนั้นแซ่บเนาะจ้า เขาเอิ้นว่าหยังอะฮึ อร่อยถูกปากเนาะทุกคนใช่ไหม ถูกปากไผถูกปากมันจ้า ถ้าแม่นภาษาอีสานบ้านเราก็จะบอกว่าของแซ่บขึ้นอยู่กับผู้มักแม่นบ่จ้าทุกคน <laughs> เราก็ปิดท้ายด้วยใบกะเพราแล้วก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟจ้า แต่ว่าส่วนมากถ้าผัดกะเพราน้องจะเลือกเป็นกะเพราบ้านเด้อจ้ะ กะเพราน้อย ยิ่งมีดอกด้วยยิ่งดีจ้า ดอกกะเพราเวลาเราผัดนี่จะเฮ็ดให้กะเพราเราหอมขึ้นเยอะเลยจ้าทุกคน วันนี้ก็เสิร์ฟพร้อมกับไข่ดาวค่ะทุกคนนี่ ไข่ดาวขอบกรอบข้างนอกไข่ยังไหลเยิ้มถือว่าเป็นไข่ดาวแบบมาตรฐานใช่ไหมคะทุกคน <laughs> มักไผมักมันนี่แหละเนาะ บางคนก็มักกรอบๆแม่นบ่จ้า ช่องแซบนัวครัวหลังร้านขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปจนจบเด้อจ้า ขอบคุณที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณที่กดคอมเมนต์ให้กันนะคะ ขอบคุณที่แวะเข้ามาให้กำลังใจกันเด้อจ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า